อืมหอม นี่ค่ะ อือหือเดือดปุดๆ โอ้ยหอมดิ นี่ค่ะทุกคน ชมก็เด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยอดอ่อนๆล้างสักสามน้ำเนาะนี่ค่ะ เตรียมเครื่องต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้ก็ จะทำแกงหน่อไม้เนาะแกงเปิดแบบบ้านๆนะคะอีสาน นี่จ้ะแต่ว่า ยังไม่ใส่ปลาร้าเอ่อ ทุกอย่างเนาะเดี๋ยวเวลาแกงจะตักออกบางทีสามีอยากจะกินด้วยค่ะแกไม่กินปลาร้า <laughs> นี่จ้ะก็จะมีหน่อไม้นะคะนี่ต้มเสร็จ ไว้แล้วเนาะสองวันที่แล้วค่ะต้มเสร็จเพราะว่ายังไม่มีเวลาทำนี่ ไม่รู้ว่าทำไมสีแดงๆหรือว่าเราต้มกับน้ำประปาหรือเปล่า นี่นะคะเดี๋ยวก็จะ ไม่รู้จะแกงหมดหรือเปล่า ก็จะมีเอ่อ ชมนะคะที่ล้างเมื่อกี้เนาะแล้วก็ฟักทองค่ะ นี่ นั่นโอ้ยเวลาจะพูดเนาะขอโทษนะคะเพื่อนดังไปหน่อยไม่ตัดต่อแล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำยานางค่ะไม่ได้ขึ้นเขาไปหา เอ่อเอามาคั้นเองนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาเลยไปตลาดก็เลยแวะซื้อแบบเขาคั้นมาเลยเนาะ นี่ก็ปลาร้านะคะปลาร้าก็ <laughs> เอาแบบสบายไว้ก่อนค่ะตอนนี้ ก็จะมี ข้าวเบื่อเนาะข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำค้างคืนนะคะ หรือว่าจะแช่สักเจ็ดแปดชั่วโมงก็ได้นะคะพอให้เขาเปื่อยตำจะได้ละเอียดง่ายๆ ก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้หัวหนึ่งค่ะ ต้นหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็จะมีพริกนะคะ ก็จะมีพริกหอมค่ะเดี๋ยวจะตำพริกกับหอม ก็ข้าวเบื่อก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ ใบแมงลักค่ะนี่ก็ซื้อมาสองวันสามวันเหมือนกันดูเริ่มจะไม่สวยแล้ว <laughs> เลยจัดการทำวันนี้เลยมาค่ะ เดี๋ยววิมลขอตำก่อนนะคะเพราะว่าเออ เสียงปั๊มน้ำหายเสียงแอร์ขึ้นค่ะตลอดเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมเออ เมียก็จะทำวิดีโอสามีเขาก็จะทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> มาค่ะลงมือตำกันเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคน ตำเสร็จแล้วเนาะก็ตำรวมไปเลยค่ะ จะตำอ่าข้าวเบือ พริก กับหัวหอมนะคะรวมกันไปเลยนี่ เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ <laughs> ใช้พี่ตัวนี้ช่วย สำหรับของสามีจะได้มีรสชาติส่วนของเราก็คือ อีสานแท้ต้องปลาร้าจ้ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลย ใส่น้ำยะนางไปเลยนะคะ โอ้ขอโทษหลายๆเดี๋ยวจะพ่อแม่พี่น้องจ้าดังไปหน่อย เสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยจ้ะ ไปละลายกันก่อนเดี๋ยวเขาจับเป็นก้อนจ้ะ เปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอให้เดือดเนาะค่ะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาดูซิ อ้าวเริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วเนาะ มันก็จะใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็หน่อไม้ค่ะ ใส่ลงไปเลย นานแล้วไม่ได้กินหน่อไม้สดๆเนาะ หมดไหมให้หมดเลย ไม่อยากขยัก ไม่อยากขยักเอาไว้ นี่จ้ะ ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะเพราะว่าหน่อไม้เราสุกแล้วเนาะ นี่ค่ะ ชะอมไว้ไว้ใส่ตอนท้ายเนาะชะอมกับ ใบแมงลัก ขอเติมน้ำล้างครกไปด้วยนะคะเพราะว่าน้ำไม่เยอะเลย นี่ สูตรโบราณว่าจะอร่อยก็อยู่ที่น้ำล้างครกนะคะ <laughs> นี่จ้ะ หลุดหลุดหลุดเกือบตกแล้วไปละสะเงอะสะงะตลอดละค่ะ นี่ นี่ค่ะทุกคน <coughs> ก็ปล่อยให้เขาเดือดไปเนาะ นี่ค่ะ ปิดฝาค่ะ มาดูซิโอ้ยเดือดปุดๆเลยค่ะ มาค่ะมาเติมกัน พี่มนต์ยังไม่ได้ใส่เกลือใส่อะไรเลยนะคะใส่แค่ เครื่องพริกที่แกงเอ่อเครื่องแกงใส่ลงไปเนาะ กับข่าอืมพูดมั่วพูดตัว <laughs> ขอโทษค่ะ ก็ใส่แค่พริก กับหัวหอมตำแล้วก็ข้าวเบือนะคะลงไปแล้วก็ตะไคร้ต้นหนึ่งเนาะ อย่างนี้เราไม่อยากทำ คลิปกับข้าว <laughs> คลิปธรรมดายังพูดไม่เป็นเลยค่ะนี่ค่ะพี่มนต์ก็จะใส่ผงปรุงรสเนาะแล้วก็ ผงนัวไปหน่อยค่ะ ไม่น้อยอะช้อนหนึ่งเลย รวมกันเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็จะ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะประมาณสัก ช้อน ช้อนกินข้าวค่ะ เดี๋ยวก็จะมาชิม ชิมรสดูว่า เค็มหรือยังถ้าไม่เค็มก็จะเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ กินเองไม่เป็นไรค่ะ ยังจืดอยู่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ก็หนึ่งตะพีเนาะ ไม่รู้สามีจะกินได้ปะเผ็ดนะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเผ็ดแกกินไม่ได้หรอก จัดการหม้อนี้เป็นของเราคนเดียวค่ะ ปลาร้าน้ำปลาร้า ใส่ไปสัก ทัพพีครึ่งค่ะอ่ะสองทัพพีเลยอ่ะ นี่จ้ะ รสชาติได้แล้วค่ะทุกคนมาค่ะ ก็จะ ใส่ชะอมลงไปเลยนะคะแล้วก็ ใบแมงลัก นี่จ้ะ เต็มที่ไปเลย แกงหน่อไม้ ครั้งแรกค่ะที่ได้แกงกินอยู่เมืองไทย <laughs> ป๊าดไปทำอะไรมาถึงไม่ได้แกงเธอ หอม นี่ค่ะ อือหือเดือดปุดๆโอ้ยหอมดิ มาได้จ้ะ มากินแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เปิดด้วยกันค่ะแกงอีสาน นี่ หน่อไม้อันนี้ลงทุนมากเลยนะคะ โดนต่อหัวต่อหัวเสือต่อย <laughs> วิ่งไปโรงพยาบาลเลยค่ะ แพ้ คอก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ ตอนนี้ มันบวมขึ้นมาเนาะมันบวมเป็นก้อนเลย นี่จ้ะทุกคนน่ากินไหมคะ นี่ ดูค่ะ นี่จ้ะไม่ได้ใส่เห็ดไม่เป็นไร เห็ดกินที่สวิตเยอะแล้ว นี่ค่ะทุกคนน่ากินไหมคะดู แกงเปิดบ้านเราค่ะหน่อไม้สด ใส่ชะอมเยอะๆใบมะระเยอะๆขอโทษนะคะที่คลิปนี้อาจจะดังไปหน่อยเพราะว่า <laughs> อย่างนี้แหละค่ะจะทำคลิปทีทีไรก็ อุปสรรคเยอะอยู่เหมือนกันบางครั้งถ่าย สามสี่ รอบกว่าจะได้ค่ะ มานะคะมากินด้วยกัน ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Weemon Bansuon ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ Das ist Curry Bambus mit Gemüse นี่ค่ะ น้ำประมาณนี้จะโอเคค่ะวิมลจะไม่ค่อยแบบน้ำคลุกคลิกเลยว่ามันเขาเรียกอะไรอะข้นเกินไปไม่ชอบค่ะแบบนี้แหละ กำลังนัวเลยค่ะ อร่อยอร่อยมาค่ะมามาทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดังอีกแล้วค่ะ